โอ้สนาาียิตะพูเด้กวดสายอายุละพยูโน้อยอยเกเราายบ้าแชแทนลูดาดีพัพเราไปยังของมากะลุมมุมมอโมาเดาลูดาดูที่พาลูดาหัวคุยสิลซ่าน่สดีนน้องมาสตีนเป็นสิ่ลยจะบอกถอาลงดาพลันหนแล้วเนาะแล้วชองศิยากาเยาชองศิยากาเส้นละเสนอูอัพเราไปยังของ ชมุสอะกันเนาะยาเยชยาเน่ะเอวหุยทิพซสเนี่นักไทยดีอุลอุล่ายูเนี่ยปลาเดนองอเยวเนี่ลาอนจบุเดยบานนเลยยาเนนะบานนเลยบดูนอุยะามานเนาะอาวรอวดาเอเพลงเมก็มากันแล้นาหมวนะไรอเวลอ มื่อแลเนาะดีมินไข่ในลูกชะลอมไข่มินไข่ชะลอมไข่เนาะเวดีอ้อนจ่าเมื่อนำบาชน้องลายชะลกันน้อหลบไปล้วเออโอ้ยหมอเอ๋บาดะม่เอาไปหลบไปแล้เนาะโออีหลังหมอจะบอกแทนไม่เนียลูกของยาบุณะชะลกันน้อโอชิดเทลงเมียเวดูที่ผ้าหุยเสือใจเนี่ยวงหน้าไปยามมุสากแก่มันนี่ชะลกันน้องปเลยอ้อนจ่าเนาะวดหลบไปดูยาบุณะเอวงก็ไปเลยดีอ้อนใจลูกละกัเนาะ ลูกหลัการหล่อไปอยเอาเว้แกมากันแล้วอยู่นี่ทอ่องเย่ชีเดียวเนี่เอาเว้มากันลนะกัะลยอัพลบานไลงเวดินลุลพลอเด็แนลอดินลบพลอยละกล้ยอัพลกูนเนาะหลอเวาเวมาาเปอลมอสัเป้เวาไม่หลับเลยม่ไมเป็นตัว่เลยไม่เนาะสมือมันจะมนาะเกลเนาะนำมากันลแกไม่ับล้นแกไม่จะวดใจลนกัลเนบกันแล้เีบอยสอไปนอ่เออเดี๋ยวสยาววิหลบยาไปเลา อาดูงช่นอวชิทอมเมงวดูที่ปาิเานี่ยนยาบวนเนปจานอลุลกลอลมไปกทอจาเลกาออลวมไแลวเรที่จะตะพู้เวขอมุอีเนาะปอลเชมกองกกาเลเนาะนนนี่ยกับเปที่ตะพูมาสยดูยแกบยาดาลอเนสกบาวาดิ